กลับมาติดตามคนค้นโลกอีกเช่นเคยนะครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่าหากอวกาศไม่มีออกซิเจนแล้วดวงอาทิตย์ติดไฟได้อย่างไร หลายคนสงสัยถ้าไม่มีออกซิเจนในอวกาศแล้วดวงอาทิตย์เผาไหม้ได้อย่างไรคำตอบของเรื่องนี้ก็คือแม้ภาพถ่ายดาวฤกษ์ดวงนี้จะดูร้อนแรงแต่ดวงอาทิตย์ก็ไม่ได้ติดไฟในรูปแบบที่กระดาษบนโลกถูกเผาหรือพูดให้ชัดเจนกว่านั้นดวงอาทิตย์ไม่ได้เผาไหม้แต่ทั้งหมดเกิดจากความสุดขั้วของฟิสิกส์ที่เรียกว่านิวเคลียร์ฟิวชันเป็นเรื่องจริงบนโลกนี้ที่หากเราอยากจะเผาอะไรบางอย่างเราจำเป็นต้องมีออกซิเจนธาตุชนิดนี้ช่วยให้วัสดุต่างๆติดไฟและลุกไหม้ได้ง่ายขึ้นซึ่งบนโลกนั้นมีออกซิเจนอยู่ในอากาศมากถึง21%นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมเราต้องมีสถานีดับเพลิงอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองทว่าออกซิเจนในดวงอาทิตย์นั้นมีอยู่น้อยมากถึงมากที่สุดดาวฤกษ์ของเราประกอบด้วยไฮโดรเจน91%และฮีเลียมอีก 8.9% เมื่อคำนวณอย่างรวดเร็วเราจะเห็นว่ามีพื้นที่ให้ธาตุอื่นๆน้อยมากจนมั่นใจได้ว่าหากดวงอาทิตย์มีกระบวนการเผาไหม้เหมือนบนโลกเราจะเห็นไฟนั้นได้ไม่กี่เสี้ยววินาทีแต่ด้วยกระบวนการนิวเคลียร์ฟิวชันภายในดวงดาวดวงอาทิตย์จึงส่องสว่างและร้อนแรงได้นานนับหมื่นล้านปีนิวเคลียร์ฟิวชันในแต่ละวินาทีจะแปลงธาตุไฮโดรเจน700ล้านตันเป็นฮีเลียม695ล้านตันและปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบรังสีแกมมาซึ่งจะกลายเป็นแสงในที่สุดและขั้นตอนเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องใช้ออกซิเจนมันต้องการเพียงแค่อุณหภูมิและแรงกดดันที่สูงอย่างไม่น่าเชื่อมวลมหึมาของดวงอาทิตย์ถูกดึงดูดเข้าหากันด้วยแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดความดันและอุณหภูมิมหาศาลที่แกนกลางของมันนาซาอธิบายผ่านเว็บไซต์ณที่แกนกลางอุณหภูมิอยู่ที่ 15 ล้านองศาเซลเซียสซึ่งเพียงพอต่อการคงปฏิกิริยาฟิวชันที่รุนแรงไว้ได้นี่เป็นกระบวนการที่อะตอมรวมตัวกันเพื่อสร้างอะตอมที่ใหญ่ขึ้นและในกระบวนการนี้จะปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาโดยเฉพาะในแกนกลางของดวงอาทิตย์อะตอมไฮโดรเจนจะหลอมรวมเป็นฮีเลียมนาซาระบุเสริมกระบวนการเหล่านี้ทำให้เกิดความร้อนหรือพลังงานและโฟตอนหรืออนุภาคของแสงที่ใจกลางความร้อนนี้ส่งต่อออกจากจุดศูนย์กลางไปยังพื้นผิวของมันและท้ายที่สุดก็แผ่ออกไปยังอวกาศดังนั้นในทางเทคนิคแล้วดวงอาทิตย์จึงไม่มีเปลวไฟแบบเดียวกับบนโลกนี่เป็นข้อมูลเพิ่มเติมหากกำลังสงสัยว่านิวเคลียร์ฟิวชันคืออะไร กระบวนการนี้เป็นกระบวนการทางฟิสิกส์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ที่มีแรงดันและอุณหภูมิสูงมากในใจกลางดวงดาว อะตอมหรืออนุภาคจะถูกแรงโน้มถ่วงดึงทุกอย่างให้ลงมาที่จุดเดียวคือจุดศูนย์กลาง แต่ยิ่งลึกลงไป แรงโน้มถ่วงก็ยิ่งมีแข็งแกร่ง อะตอมจึงถูกดึงให้ติดกันแน่นมากขึ้นกว่าเดิม และเมื่อยิ่งถูกอัดแน่นมากเท่าไหร่ อะตอมก็จะหลอมรวมกันกลายเป็นองค์ประกอบใหม่ขึ้นมา เราจึงเรียกมันว่าฟิวชั่น ที่แปลง่ายๆว่ารวมร่าง กระบวนการนี้สร้างผลพลอยได้คือพลังงานมหาศาล และในตอนนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามเลียนแบบดวงอาทิตย์เพื่อสร้างพลังงาน ซึ่งยังต้องใช้เวลาอีกยาวนานกว่าเราจะได้เห็นนิวเคลียร์ฟิวชันบนโลก มีอีกหนึ่งกระบวนการที่มักพูดคู่กันกับนิวเคลียร์ฟิวนั่นคือนิวเคลียร์ฟิชชันซึ่งจะต่างจากฟิวชั่นตรงที่ว่าจะไม่ใช่การรวมร่างอีกต่อไป แต่จะเป็นการนำอะตอมมาชนกันและปล่อยพลังงานออกมา แม้จะน้อยกว่าฟิวชั่น แต่ก็ยังคงให้พลังงานมากอยู่ดี กระบวนการฟิชชั่นนี้ถูกใช้อยู่ในโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ปัจจุบัน แล้วออกซิเจนถูกสร้างในใจกลางของดวงดาวได้อย่างไร อย่างที่ทราบกันดี เมื่อดวงดาวเผาผลาญไฮโดรเจนไปจนหมด ใจกลางของมันก็จะเริ่มหดตัว การหดตัวดังกล่าวทำให้เกิดการชนกันอย่างรวดเร็ว ระหว่างนิวเคลียสของอะตอมธาตุที่เหลืออยู่ กลายเป็นธาตุที่หนักกว่า โดยมีลำดับคร่าวๆดังนี้ ไฮโดรเจนจะหลอมรวมเป็นฮีเลียม ซึ่งยังเป็นกระบวนการปกติ แต่เมื่อดวงดาวเริ่มตาย มันจะหลอมฮีเลียมให้กลายเป็นคาร์บอน จากนั้นก็จะเป็นนีออน ขณะที่ธาตุเบริเลียมและโบรอนจะกลายเป็นรังสีคอสมิกพุ่งสู่ออกนอกอวกาศ แล้วหลอมเป็นออกซิเจนพร้อมกับธาตุอื่นๆที่หนักกว่าอีกนิดหน่อย ท้ายที่สุดเมื่อดาวเข้าสู่ภาวะสุดท้ายซูเปอร์โนวาก็จะกระจายธาตุเหล่านี้ไปทั่วจักรวาล คาร์บอนที่พบบนโลกจึงมาจากดาวฤกษ์รุ่นก่อนๆที่ตายเมื่อนานมาแล้ว เพื่อบางคนอาจสงสัยต่อไป หากดวงอาทิตย์ไม่ได้เผาไหม้ แล้วอวกาศก็เป็นสุญญากาศ ทำไมเรารู้สึกได้ถึงความร้อนจากดวงอาทิตย์ คำตอบก็คือ แม้ในอวกาศจะมีอนุภาคที่น้อยกว่ามาก จนไม่สามารถทำปฏิกิริยากัน หรือส่งต่อความร้อนไปหากันได้ ความร้อนที่เรารู้สึกบนโลกจึงไม่ใช่พลังงานความร้อนโดยตรงจากดวงอาทิตย์ ด้วยความยาวคลื่นสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้า รวมถึงแสงที่มองเห็นได้ มีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคบนโลก เราจึงรู้สึกร้อนนั่นเอง ดวงอาทิตย์มีสีอะไร คำถามง่ายๆที่คำตอบไม่ง่าย เพราะสิ่งที่เราเห็นอาจไม่เป็นอย่างที่เราคิด ดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าด้วยสีเหลืองอมส้มในยามเช้า จากนั้นมันก็ขาวขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเวลาผ่านไปก็สิ้นสุดวันด้วยสีส้มแดงอันสวยงาม แต่หากเราคิดถึงคำถามที่ว่าแท้จริงแล้วดวงอาทิตย์สีอะไร ภาพการขึ้นลงของดาวฤกษ์ดวงนี้ไม่ได้ช่วยอะไรเท่าไหร่ เพราะสีของมันเปลี่ยนไปตามกาลเวลา ดวงอาทิตย์ได้รับการจัดประเภทอย่างเป็นทางการว่าเป็นดาวแคระเหลือง โดยมีอุณหภูมิพื้นผิวระหว่าง 5,300 เคลวิน ถึง 6,000 เคลวิน และในแง่ของมวล ดวงอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งบนสุดของดาวฤกษ์ประเภทนี้ แต่นั่นหมายความว่าดาวฤกษ์ของเราเป็นสีเหลืองจริงๆหรือไม่ ดวงอาทิตย์เป็นวัตถุที่เปล่งแสงอย่างสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าดาวฤกษ์ของเราเปล่งแสงในทุกช่วงคลื่นอย่างที่มันเป็น ทั่วทั้งสเปกตรัมแม่เหล็กไฟฟ้าทั้งหมด ตั้งแต่คลื่นวิทยุไปจนถึงรังสีแกมมา แต่เมื่อเราจะระบุสีของวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะบอกสีของมันตามช่วงคลื่นที่เราเห็น หรือก็คือช่วงแสงที่ตามองเห็น ดวงอาทิตย์เปล่งแสงที่มีพลังงานสูงสุดในช่วงคลื่นที่ตามองเห็นตามที่นาซาระบุว่า 500 นาโนเมตร ซึ่งอยู่ในช่วงของส่วนสีเขียว แต่เมื่อเรามองไปทั่วทั้งจักรวาล เราไม่เห็นดาวฤกษ์ดวงไหนเป็นสีเขียวเลย จะมีก็แต่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติบางอย่างที่มีสีเขียว เช่นออโรราบนโลก หรือเนบิวลา พวกมันมีสาเหตุมาจากอิเล็กตรอนที่แตกตัวออกมาจากภายในไอออนของออกซิเจน ซึ่งเกิดขึ้นที่ความยาวคลื่นสีเดียวนั่นคือ 500.7 นาโนเมตร เป็นความยาวคลื่นที่มีสีเขียวมาก แต่สำหรับดวงอาทิตย์นั้นไม่ใช่ มันไม่ได้เปล่งแสงเฉพาะความยาวคลื่นสีเขียวเท่านั้น แต่ยังเปล่งแสงสีน้ำเงิน เหลือง ส้ม และแดงจำนวนมากด้วยเช่นกัน แต่เหตุผลใหญ่สุดที่ดวงอาทิตย์ไม่เป็นสีเขียวนั่นก็คือ วิวัฒนาการของเราเอง มนุษย์พัฒนาขึ้นมาจากสิ่งมีชีวิตที่มีเซลล์รับภาพ แสงและสี นั่นคือเซลล์พิเศษที่เรียกว่าเซลล์แท่ง และเซลล์กรวย โดยเซลล์แท่งไวต่อความสว่าง แต่เซลล์กรวยช่วยให้เรารับรู้เรื่องสี โคนเซลล์มี 3 ประเภท นั่นคือ L หรือ Long ไวต่อช่วงคลื่นยาว M หรือ Medium ไวต่อช่วงคลื่นกลาง และ H หรือ Short ไวต่อช่วงคลื่นสั้น การตอบสนองของเซลล์ทั้ง 3 ชนิด ช่วยให้สมองตีความสีของวัตถุได้ดีขึ้น ตัวอย่างเช่น สีม่วงคือแสงที่เกิดจากการผสมระหว่างสีน้ำเงินที่อยู่ในช่วงคลื่นสั้น และสีแดงที่อยู่ในช่วงคลื่นยาว แม้ดวงอาทิตย์จะเปล่งพลังงานสูงสุดที่สีเขียว แต่สำหรับดวงตาของเราแล้ว ดวงอาทิตย์เปล่งแสงของมันสว่างไปทุกช่วงคลื่นที่มองเห็นได้ ดังนั้นดาวฤกษ์ของเราจึงเป็นส่วนผสมของสีต่างๆ ที่มีแสงที่แท้จริงเป็นแสงสีขาว คำตอบที่แท้จริงตามการรับรู้ของมนุษย์คือดวงอาทิตย์เป็นสีขาว แต่สีแดงส้มหรือเหลืองที่เราเห็นบนโลกนั้น เป็นแสงที่ถูกกรองโดยชั้นบรรยากาศของโลก อนุภาคและโมเลกุลต่างๆ กระจายแสงไปทั่วท้องฟ้า นั่นเป็นเหตุผลที่ทำให้ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า เพราะช่วงคลื่นสีน้ำเงินเป็นคลื่นสั้น ซึ่งกระจายได้ง่ายกว่า จนมีแต่แสงสีแดง ส้มเหลืองเท่านั้นเข้ามาถึงดวงตาของเราทำให้มนุษย์ที่ยืนอยู่บนพื้นผิวโลกมองเห็นดวงอาทิตย์เป็นสีเหล่านั้น แต่หากคุณได้ลองออกไปในอวกาศ ดวงอาทิตย์ที่ตาเรามองเห็นจะเห็นเป็นสีขาวจริงๆ อีกหนึ่งคำถามที่หลายคนสงสัย ดวงอาทิตย์นั้นร้อน แต่ทำไมอวกาศถึงเย็น เรื่องนี้มีก้างขวางคอ ดวงอาทิตย์ให้ความร้อนกับโลก แต่ทำไมอวกาศถึงเย็น หนึ่งในคำถามที่ยอดเยี่ยมจากผู้คนทั่วไป ซึ่งต้องใช้คำตอบที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่เข้าใจได้ไม่ยาก เราทุกคนคงเคยเห็นภาพมุกตลกเกี่ยวกับฤดูร้อนในประเทศไทย ที่ล้อเลียนไปทำนองที่ว่าอากาศร้อนจนดูเหมือนว่าไทยเป็นประเทศที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด แต่หากเราคิดต่อไปว่าเมื่อดวงอาทิตย์ให้ความร้อนกับโลก และสร้างฤดูร้อนที่อุณหภูมิสูง จนร่างกายแทบจะรู้สึกละลายได้ แต่ทำไมเราถึงได้รับคำเตือนว่าอวกาศนั้นหนาวเย็นจนแช่แข็งร่างกายได้เลย ดวงอาทิตย์ที่ร้อนจัดกับโลกที่ได้รับความร้อนทว่าอวกาศที่อยู่ตรงกลางของทั้งสองกลับเย็นยะเยือก สิ่งนี้เป็นไปได้อย่างไร คำตอบสั้นๆก็คือ ปรากฏการณ์นี้ไม่ใช่การนำพาความร้อนโดยตรง แต่เป็นผลจากการแผ่รังสีที่ดวงอาทิตย์ปล่อยออกมา มีปฏิสัมพันธ์กับอนุภาคบนโลก อวกาศเป็นสถานที่ที่มีอุณหภูมิสุดขั้ว โดยทั่วไปแล้วจักรวาลนั้นมีอุณหภูมิพื้นหลังอยู่ที่ 2.7 เคลวิน หรือลบ 270.45 องศาเซลเซียส ใกล้เคียงกับ 0 องศาสมบูรณ์ ขณะที่ดวงอาทิตย์มีอุณหภูมิแกนกลางสูงกว่า 15 ล้านองศาเซลเซียส ซึ่งเกิดจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในดวงดาวที่กล่าวไปแล้ว แต่เมื่อขึ้นมาสู่พื้นผิว อุณหภูมิกลับลดลงเหลือประมาณ 5,500 องศาเซลเซียส ทว่าเมื่อออกไปสู่ชั้นบรรยากาศภายนอกของดวงอาทิตย์ หรือโคโรนา กลับร้อนเพิ่มขึ้นเป็น 3.5 ล้านองศาเซลเซียส แต่ท้ายที่สุดเมื่อหลุดพ้นจากดวงอาทิตย์ก็กลับสู่ความเย็นยะเยือกอีกครั้ง ความย้อนแย้งกันนี้อาจทำให้ใครหลายคนสับสน แต่อวกาศนั้นแตกต่างจากสามัญสำนึกที่เราคุ้นเคยบนโลก การจินตนาการว่าดวงอาทิตย์คือกองไฟ และให้ความร้อนกับมาร์ชเมลโล่เสียบไม้ที่แทนเป็นโลกนั้น อาจไม่ช่วยให้เราได้คำตอบที่ถูกต้อง การแผ่รังสีให้ความร้อน บนโลกของเราความร้อนถูกส่งผ่านและเดินทางไปทั่วโลกด้วย 3 วิธี คือการนำความร้อน การพาความร้อน และการแผ่รังสีความร้อน การแผ่รังสีความร้อนทั้ง 3 กระบวนการนี้ทำให้ในที่ร่มหรือในพื้นที่ที่ไม่โดนแสงอาทิตย์ก็ยังรู้สึกร้อนได้ทว่าการส่งผ่านความร้อนจากดวงอาทิตย์มายังโลกนั้นเกิดขึ้นวิธีเดียวนั่นคือการแผ่รังสี เมื่อรังสีของดวงอาทิตย์เดินทางมาถึงโลก มันจะกระทบเข้ากับโมเลกุลหรืออนุภาคต่างๆบนโลก ไล่ตั้งแต่ชั้นบรรยากาศลงเรื่อยๆ โมเลกุลที่ได้รับรังสีนี้จะมีพลังงานเพิ่มขึ้น ซึ่งส่งผลให้พวกมันมีความเคลื่อนไหวจนกระทบเข้ากับโมเลกุลรอบๆ พร้อมกับส่งต่อพลังงานไปเรื่อยๆ ท้ายที่สุดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่เกิดขึ้นนี้ทำให้อากาศโดยรอบร้อนขึ้น และพื้นที่ที่ได้รับแสงอาทิตย์โดยตรงร้อนที่สุด เหมือนกับการยืนในที่โล่งเวลาเที่ยงวัน ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่แสงดวงอาทิตย์ส่องมายังพื้นที่ตกกระทบตรงๆ ทำให้เวลาเที่ยงวันเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของวัน อย่างไรก็ตามอวกาศนั้นแตกต่างจากโลกเนื่องจากมันเป็นสูญญากาศ ซึ่งหมายความว่าโดยพื้นฐานแล้วอวกาศเป็นพื้นที่ว่างเปล่า มีอนุภาค อะตอม และโมเลกุลน้อยมาก หรือไม่มีเลยทำให้เมื่อความร้อนจากดวงอาทิตย์เดินทางผ่านอวกาศ มันจะไม่ชนเข้ากับโมเลกุลใดๆเลย หรือกล่าวอีกอย่างได้ว่าไม่มีอะไรมารับความร้อนและส่งต่อความร้อน อนุภาคแต่ละอนุภาคอยู่ห่างกันเกินกว่าที่จะเคลื่อนไหวมาชนกันด้วย ดังนั้นแม้ดวงอาทิตย์จะร้อนมากเท่าไหร่ อวกาศก็ยังคงเย็นอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่น ดาวพุธที่ด้านหนึ่งหันเข้าหาดวงอาทิตย์ จะได้รับรังสีตลอดเวลาทำให้พื้นผิวด้านนั้นสูงได้ถึง 430 องศาเซลเซียส ขณะที่อีกด้านกลับมีอุณหภูมิลบ 180 องศาเซลเซียส เนื่องจากด้านที่ไม่ได้หันเข้าหาดวงอาทิตย์ จะไม่ได้รับรังสีใดๆเลย รวมถึงดาวพุธไม่มีชั้นบรรยากาศเหมือนโลกทำให้ไม่เกิดการส่งต่อความร้อนจากอีกด้านไปอีกด้าน ส่งผลให้เกิดอุณหภูมิที่แตกต่างกันสุดขั้วเช่นนี้ ความรู้นี้ช่วยให้นาซาสามารถส่งยานอวกาศที่ชื่อว่า Parker Solar Probe เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ได้ ในระยะใกล้ที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ โดยห่างจากพื้นผิวดวงอาทิตย์แค่เพียง 10.5 ล้านกิโลเมตร และสามารถเคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศนอกสุดของดวงอาทิตย์ได้ โดยไม่ถูกเผา หน้าที่ของแผงป้องกันความร้อนนั้น อลิซาเบธ เอเบล วิศวกรด้านความร้อนที่เคยทำโครงการ Parker Solar Probe กล่าว คือทำให้แน่ใจว่าไม่มีรังสีจากดวงอาทิตย์สัมผัสกับสิ่งใดๆบนยานอวกาศเลย นักวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องสร้างเกราะป้องกันคลุมทั้งตัวยาน แค่สร้างแนวป้องกันหนึ่งด้านก็เพียงพอแล้ว และเนื่องจากอวกาศนั้นมีภาวะเป็นสูญญากาศทำให้ความร้อนไม่ถูกพาไปยังส่วนอื่นๆของยาน ส่งผลให้แผงกันความร้อนมีอุณหภูมิ 121 องศาเซลเซียส แต่ส่วนที่เหลือของยานกลับติดลบ 150 องศาเซลเซียส แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว ทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ ngthai.com อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดสาระน่ารู้ดีๆแบบนี้ครับ